สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ IMCTNEWS Podcast วิเคราะห์เจาะข่าวประเด็นลึกกับผมทนง ขันทองประจำวันเสาร์ที่ 8 มีนาคมปีพุทธศักราช 2568 ขณะนี้ทองคำกำลังไหลเข้าสหรัฐอเมริกาเหมือนช่วงก่อนสงครามโลกครั้งที่ 2 ในขณะที่หน้าฉากประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ประกาศให้สหรัฐอเมริกาเป็นเมืองหลวงของคริปโตเคอเรนซีของโลก แต่หลังฉาก ก็มีการนำเข้าทองคำมหาศาลจากยุโรป มีรายงานข่าวจากอังกฤษก่อนหน้านี้ว่า JP Morgan กับ HSBC เป็นผู้เล่นรายใหญ่ ในนิวยอร์กที่เรียกร้องให้มีการส่งมอบทองคำจากตลาดทองคำของอังกฤษนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีปัญหาชักช้าในการส่งมอบทองคำไปสหรัฐ เพราะว่าทองคำ ที่ฝากที่ธนาคารกลางของอังกฤษหรือว่า Bank of England อาจจะมีไม่พอ สำหรับการ เบิกถอนก่อนหน้านี้ใช้เวลาเพียงไม่กี่วันนะครับ ที่ธนาคารกลางของอังกฤษสามารถที่ส่งมอบทองคำที่ธนาคารกลางประเทศต่างๆทั้งหลาย โบรกเกอร์หรือว่าผู้ที่ค้าทองคำนำเอาไปฝากแต่ตอนนี้ต้องรอนานถึง4สัปดาห์หรือว่า8สัปดาห์เลยทีเดียวตามรายงานของ The Financial Times แต่ก็มีข่าวลือนะครับ <coughs> ว่า ในช่วงที่ผ่านมาโดยเฉพาะยิ่งหลังจากที่ทรัมป์ชนะการเลือกตั้งประธานาธิบดี ในเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วมีทองคำไหลเข้าสหรัฐอเมริกาแล้วประมาณ 2,000 ตัน ตัวเลขนี้เป็นตัวเลขที่สูงมากๆเลยทีเดียวเพราะว่า ตามตัวเลขที่รายงานอย่างเป็นทางการสหรัฐอเมริกามีทองคำ Official Reserves นะครับ อยู่ 8,113 ตัน แต่ที่น่าสนใจไปกว่านั้นนะครับก็คือไปดูตัวเลขการขาดดุลการค้าของสหรัฐกับสวิตเซอร์แลนด์ ที่สูงถึง 22,800 ล้านเหรียญในเดือนมกราคมที่ผ่านมาเพียงเดือนเดียวนะครับ แน่นอนคนอเมริกันไม่ได้ซื้อนาฬิกาหรือว่าซื้อนมซื้อเนยสวิสมากมายอะไรขนาดนั้น แต่ตัวเลขนี้สะท้อนการนำเข้าทองคำของสหรัฐจากสวิตเซอร์แลนด์ซึ่งเป็นศูนย์กลาง ของ การเงินของโลก ทองคำที่ไหลจาก ยุโรป อย่างมากมายเข้าสหรัฐในเวลานี้สะท้อน ปัจจัยหลายอย่างด้วยกันที่นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ยังไม่เข้าใจอย่างแน่ชัด ว่ามีสาเหตุอะไร ประการแรกนะครับยุโรปกลัวว่าจะเกิดภาวะสงครามกับรัสเซีย จึงโยกทองคำไปเก็บที่ ปลอดภัย ประการที่2นะครับทรัมป์ เตรียมให้อีลอน มัสก์ไปตรวจสอบทองคำที่ฟอร์ตน็อกซ์ ซึ่งเป็นที่เก็บทองคำสำรองของสหรัฐอเมริกา อยู่ประมาณ 4,000 กว่าตันนะครับสหรัฐอเมริกามีอยู่ ประมาณ 8,000 กว่าตันแต่ว่าเก็บกระจายไป ที่ต่างๆแต่ว่าที่ฟอร์ตน็อกซ์เก็บมากที่สุดประมาณ 4,000 กว่าตัน ที่ฟอร์ตน็อกซ์เอง อยู่ใน หนังเรื่อง เจมส์บอนด์นะครับตอน Goldfinger ที่มี ตัวละคร ที่ชื่อว่า Goldfinger นะครับ ที่ต้องการนะครับที่จะ นำเอาสารเคมีไปเปลี่ยนนะครับทองคำในฟอร์ตน็อกซ์ให้กลายเป็น ตะกั่วนะครับเป็นเวลา 58 ปีทำให้ทองคำที่เขามีอยู่ในมือนะครับที่อยู่ในสวิส มีค่านะครับเนื่องจากว่าทั้งโลกเนี่ยขาดแคลนทองคำสำรองและทองคำนั้นใช้หนุน นะครับธนบัตรดอลลาร์ ถ้าหากว่าดอลลาร์ ไม่มีทองคำหนุนหลังดอลลาร์ก็จะกลายเป็นกระดาษนะครับ Goldfinger ก็จะกลายเป็นมหาอำนาจ อันดับหนึ่งของโลกทำให้เจมส์บอนด์ 007 ต้องมาสืบแล้วก็ทำลายโครงการ ของ Goldfinger หรือว่าไอ้นิ้วทองนะครับ ทางทรัมป์เองนะครับกำลังเตรียมการให้อีลอน มัสก์ไปตรวจสอบทองคำที่ฟอร์ตน็อกซ์ ทั้งทรัมป์ และอีลอน มัสก์ออกมา แสดงความคิดเห็นในลักษณะที่ว่าอาจจะไม่มีทองคำเหลืออยู่ในฟอร์ตน็อกซ์เลยถ้าหากว่า ไปตรวจสอบกันจริงๆนะครับไปทำ Live Broadcast หรือว่าไปถ่ายทอดสด และไม่มีทองคำอยู่จะเกิดอะไรขึ้นกับความเชื่อมั่น ของดอลลาร์หรือว่าความเชื่อมั่นในความมั่งคั่งของทางด้านสหรัฐแม้ว่าไม่ได้มีการเอาทองคำมาหนุนหลัง ก็ตาม เพราะฉะนั้นเองบางคนนะครับหรือว่านักวิเคราะห์บางคนมองว่าการนำเข้าทองคำจากยุโรป จากอังกฤษจากสวิตเซอร์แลนด์จากที่อื่นๆในเวลานี้ก็อาจจะนำมาโปะทองคำที่ถูกขโมยไปแล้วก่อนหน้านี้ ประการที่3นะครับทางกระทรวงการคลังของสหรัฐเตรียมการประเมินราคาทองคำสำรองใหม่ จาก ระดับ 44.22 ออนซ์นะครับ 44 เหรียญต่อออนซ์นะครับ ที่ลงในบัญชีในปี 1974 ตั้งแต่นั้นมาสหรัฐอเมริกายังไม่ได้ไป ประเมิน ราคาของทองคำใหม่ตามที่ลงบัญชี เนื่องจากว่า ทางสหรัฐอเมริกา ยกเลิกระบบมาตรฐานทองคำในปี 1971 ดอลลาร์กลายเป็นดอลลาร์กระดาษแต่เนื่องจากว่าสหรัฐอเมริกามีแสนยานุภาพและมีขนาดเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดในโลกจึง บังคับนะครับ ให้ทั่วทั้งโลกต้องใช้ดอลลาร์ พันธบัตรรัฐบาลสหรัฐจึงกลายเป็นทรัพย์สินนะครับที่มีความน่าเชื่อถือมากที่สุดมีความน่าเชื่อถือมากกว่าทองคำด้วยซ้ำนะครับโลกเราก็อยู่ในระบบดอลลาร์ กระดาษหรือว่าระบบ พันธบัตรรัฐบาลของสหรัฐตั้งแต่นั้นมาจนถึงปัจจุบัน และ เวลา 50 กว่าปีผ่านมาในสถานภาพของดอลลาร์เริ่มที่จะงอนแง่นเพราะว่าสหรัฐอเมริกามีการก่อหนี้สูง มากจนไม่สามารถที่จะชำระหนี้ได้ทำให้จีนรัสเซียรวมทั้งประเทศตลาดเกิดใหม่โดยเฉพาะยิ่งกลุ่ม BRICS นะครับต้องการออกจากระบบดอลลาร์เกรงกลัวว่าสหรัฐอเมริกาจะติดอาวุธดอลลาร์เหมือนกับที่ไปยึดเงินทุนสำรองระหว่างประเทศของรัสเซียไป 300,000 กว่าล้านหลังจากที่รัสเซียเปิดฉากโจมตียูเครนในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2022 หลังจากที่มีการประเมิน ราคาสินทรัพย์ใหม่ หรือว่าประเมินราคาระดับราคาทองคำ44เหรียญต่อออนซ์เนี่ยมาเป็น 2,900 เหรียญต่อออนซ์ก็จะทำให้ทรัพย์สินเพิ่มขึ้นประมาณ 800,000 กว่าล้านนะครับทรัพย์สินส่วนที่เป็นทองคำซึ่งอาจจะเอาเงินส่วนนี้เนี่ยไปตั้งกองทุนมั่งคั่งแห่งชาติเพื่อลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆทั้งหลายเช่น TikTok นะครับ ประการต่อไปต้องมีผู้เล่นรายใหญ่ที่มีอำนาจเหนือตลาด ที่อยู่เบื้องหลังการนำเข้าทองคำจากยุโรปเข้าสหรัฐ มิฉะนั้นจะไม่สามารถขนทองคำที่เปรียบเหมือนอ้อยที่เข้าปากช้างไปแล้ว แต่ยังสามารถบีบคอช้างให้คาย อ้อยออกมาได้ ประเทศต่างๆทั้งหลายที่ ฝากทองคำที่ Federal Reserve Bank of New York Bank of England หรือแม้แต่ที่ธนาคารกลางของฝรั่งเศสมีความยากลำบากนะครับ ในการถอนทองคำคืนเนื่องจากว่าทองคำนั้นถูกนำไปปล่อยต่อนะครับ ไปให้ยืมหรือว่าถูกขายออกไปนะครับโดยที่ผู้ที่เอาทองไปฝาก ไม่สามารถที่จะ ล่วงรู้ได้ เรื่องของระบบทองคำ ไม่มีความโปร่งใส แม้แต่น้อยนะครับเนื่องจากว่าเราอยู่ในระบบการเงินที่ถูกลอนดอนและนิวยอร์กควบคุมมานาน นี่คือ ฉากหลังนะครับของความสำคัญของ ทองคำถ้าหากว่าทองคำไม่ได้มีความสำคัญก็คงจะไม่ไหลเข้าสู่ ตลาด สหรัฐอเมริกาจากยุโรปเข้าสหรัฐอเมริกา แล้วเข้าไปอยู่บัญชีของใครเนี่ยเป็นเรื่องที่จะต้อง สืบเสาะกันต่อไป แต่อย่างไรก็ตามมันก็สะท้อนให้เห็นว่าทรัมป์ก็ให้ความสำคัญกับทองคำในฐานะทรัพย์สินยุทธศาสตร์ทรัมป์เองนะครับ ตอนนี้นะครับ พยายามนะครับที่จะจัดฉากเรียลิตี้โชว์นะครับให้ความสำคัญกับคริปโตเคอเรนซี หลังฉากนะครับ โกยทองจากยุโรปกลับมาสหรัฐแต่หน้าฉากนะครับทรัมป์ต้องการโปรโมทนะครับคริปโตเคอเรนซี โดยในวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาทรัมป์มีการลงนามในคำสั่งของฝ่ายบริหารให้มีการจัดตั้งบิตคอยน์ ให้เป็นสำรองแห่งชาตินะครับบิตคอยน์เป็นเงินอากาศนะครับโดยขนานนามบิตคอยน์ว่าเป็น Fort Knox ของทองคำ ดิจิทัล ในเรื่องนี้สื่อ Channel News Asia มีการรายงานนะครับโดยอ้างรอยเตอร์ว่าเจ้าหน้าที่ระดับสูง ในรัฐบาลของทรัมป์เปิดเผยในการแถลงข่าวเมื่อวันศุกร์ว่ารัฐบาลมองบิตคอยน์เป็นสินทรัพย์ที่สมควรได้รับการปฏิบัติเป็นพิเศษ ขณะที่ทำเนียบขาวเดินหน้าแผนจัดตั้งคลังทรัพย์สินดิจิทัล แห่งชาตินะครับ คำสั่ง ใน Executive Order ของทรัมป์ยังกำหนดให้จัดตั้งคลังสินทรัพย์ดิจิทัลอื่นๆแยกต่างหาก ซึ่งจะถูกกำกับดูแลภายใต้กฎเกณฑ์ที่แตกต่าง กันไป นะครับ ทางเจ้าหน้าที่ระดับสูงของ รัฐบาลทรัมป์กล่าวว่าบิตคอยน์ มีความเป็นพิเศษในมุมมองของเรามันเป็นคริปโตเคอเรนซีดั้งเดิมมีความปลอดภัยสูงสุดไม่เคยถูกแฮ็กมีปริมาณจำกัด โดยโปรโตคอลของบิตคอยน์จำกัดจำนวนไว้ที่ 21 ล้านเหรียญ และเป็นระบบที่กระจายอำนาจ อย่างมาก ก็ต้องดูนะครับ ว่า ทางโดนัลด์ทรัมป์ต้องการที่จะ สร้าง reserve นะครับในรูปของคริปโตเคอเรนซีขึ้นมานะครับเพื่อที่จะบรรลุจุดประสงค์ อะไรนะครับนอกจากความตั้งใจที่จะสร้างความ มั่งคั่งให้กับประเทศโดยที่คริปโตเคอเรนซีเองก็ยังไม่ได้เป็นที่ยอมรับอย่างกว้างขวางในปัจจุบันยังไม่มีธนาคารกลางของประเทศใดนะครับเอาคริปโตเคอเรนซีเข้าไปในทุนสำรองระหว่างประเทศนะครับสหรัฐอเมริกา จะเป็นประเทศแรกนะครับ สรุปแล้วทรัมป์เองอาจจะกำลังพยายามหาทางออกในเรื่องเงินตราในอนาคตให้สหรัฐที่ตอนนี้มีหนี้เข้าขั้นล้มละลายแล้วนะครับหนี้สหรัฐอเมริกาอยู่ที่ประมาณ 36 ถึง 37 ล้านล้านเหรียญในเวลานี้หนี้เพิ่มขึ้น 1 ล้านล้านเหรียญในทุกๆ 100 วันในขณะที่ GDP อยู่ที่ประมาณ 29 ถึง 30 ล้านล้านเหรียญเท่านั้นความสามารถในการหาเงิน ไม่ทันกับ การใช้จ่ายที่เกินตัวนะครับทำให้มีการสร้างหนี้ มโหฬารทำให้ประเทศต่างๆทั้งหลายที่ถือครองดอลลาร์ เริ่มนะครับที่จะมีความไม่มั่นใจ มากยิ่งขึ้นอันเห็นได้จากธนาคารกลางประเทศต่างๆทั้งหลาย ทิ้งดอลลาร์ reserve ของตัวเองนะครับและหันไปถือครองทองคำแทน การขาย ดอลลาร์ การขายพันธบัตรดอลลาร์เพื่อเอาดอลลาร์ไปซื้อทองคำของธนาคารกลางเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดที่ช่วยนะครับผลักดันราคาทองคำให้สูงเป็นประวัติการณ์ในช่วงที่ผ่านมา ความตั้งใจของทรัมป์มีอะไรบ้างนะครับ เราพอสรุปได้3ประการด้วยกันประการแรกทรัมป์เองอาจจะต้องการกลับมาตุ้นทองคำใหม่เพื่อเป็นหลักประกัน ด่านสุดท้ายนะครับของความมั่งคั่งของสหรัฐแม้ว่าจะมีจำนวน น้อยนะครับเมื่อเทียบกับหนี้ ภาครัฐก็ตาม ประการที่2นะครับทรัมป์เองต้องการสนับสนุนเงินดิจิทัลเป็นเอกเทศจากรัฐบาล โดยก่อนหน้านี้ทรัมป์ปฏิเสธแล้วนะครับ ว่าไม่ต้องการใช้ เงินดิจิทัลของรัฐหรือ Central Bank Digital Currency ทรัมป์อาจจะหาทางปั่นเงินดิจิทัล ของเอกชนนะครับไม่ว่าจะเป็น เงินดิจิทัลอื่นๆนะครับ เพื่อมาจ่ายหนี้แม้ว่าจะมีการ ระบุว่าจะไม่ขายบิตคอยน์ที่อยู่ใน สำรองออกไปก็ตามรัฐบาล สหรัฐอเมริกาขณะนี้มีบิตคอยน์อยู่ประมาณ 200,000 กว่าเหรียญนะครับรวมทั้ง เหรียญอื่นๆอีกด้วยและจะไม่ขายนะครับจะเก็บเป็น reserve ยิ่ง reserve สูงขึ้นเท่าใดก็อาจจะเอา reserve นั้น นะครับเป็นหลัก ทรัพย์ค้ำประกันในการออกพันธบัตรอะไรในอนาคตนะครับเพื่อจะใช้จ่าย หรือว่าเพื่อที่จะชำระหนี้ หรืออาจจะมีเงินคริปโตตัวอื่นๆออกมานะครับหมุนเวียนในระบบ ค่อยๆทดแทน บทบาทของดอลลาร์ต่อไป ประการสุดท้ายนะครับ เท่ากับว่าทรัมป์กำลังลอยแพดอลลาร์กระดาษที่ต้องเผชิญกับภาวะเงินเฟ้ออย่างรุนแรงหรือเปล่าเพราะว่าสหรัฐอเมริกามีการใช้จ่าย งบประมาณที่ขาดดุลประมาณ2ล้านล้านเหรียญต่อปี ความพยายามของอีลอน มัสก์ในการลดการใช้จ่ายของภาครัฐลง2ล้านล้านเหรียญดูเหมือนว่าจะค่อนข้างที่จะยากลำบากนะครับ ถ้าหากว่า ลดการใช้จ่ายไม่ได้ในขณะที่หนี้เพิ่มอย่างรวดเร็ว ก็จะทำให้กระทรวงการคลังต้องออกพันธบัตรใหม่มาไถ่ถอนพันธบัตรเก่า ไปเรื่อยๆนะครับในปีนี้ปีเดียว ทางรัฐบาลสหรัฐมีกำหนดจะต้องไถ่ถอนพันธบัตรประมาณ9ล้านล้านเหรียญนะครับนึกภาพเอานะครับพันธบัตรกำลังจะออกมาท่วมตลาด ซึ่ง นะครับดอลลาร์ใหม่ที่เพิ่มขึ้นเพื่อออกมาเพื่อจ่ายดอลลาร์เก่า ก็จะทำให้ดอลลาร์ หรือว่าค่าของดอลลาร์ ตกต่ำนะครับอย่างรุนแรงในอนาคต สำหรับวันนี้รายการ IMCTNEWS Podcast เวลาหมดลงพอดีติดตามรายการนี้ได้ทุกวัน รวมทั้งอัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดจาก IMCTNEWS สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ